สวัสดีครับชาว biker ทุกคนนะฮะแล้วก็สวัสดีไปยัง เอฟ ซี MotoGP นะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องราวของสนาม Phillip Island ที่ออสเตรเลีย สนามที่จะใช้แข่งขันนะฮะในพรุ่งนี้ใครอยากจะดูการฝึกซ้อมตั้งแต่รุ่นเล็ก โมโต ทรี เนี่ยนะครับคงจะต้องตื่นเช้ามากๆเลยล่ะตั้งแต่ตีสี่กว่าๆเนี่ยเตรียมตัว standby ไว้รอนะฮะถ้าใครที่ไม่สะดวกไม่ว่างนะครับก็มาติดตามผมได้โดยเฉพาะใน Facebook Fanpage เนี่ยอันนี้ก็จะนำนะครับผลการลงสนามตัวเลขเวลาอะไรต่างๆเนี่ยมาคุยมาเล่ามาวิเคราะห์ให้เพื่อนๆได้ฟังเช่นเคยนะครับผมนั่งคุยอยู่ตอนนี้ห้าโมงสิบนาทีเมื่อกี้เนี่ยลมมาแรงมากนะครับฝนก็หยอดมานิดนึงแต่ไม่รู้ว่าจะหนักจะเบายังไงอ่ะนะครับปลายฝนต้นหนาวช่วงนี้ก็ระวังเรื่องของดินฟ้าอากาศกันให้ดีด้วยเนาะสุดสัปดาห์นี้มีทั้ง MotoGP มีทั้ง World Superbike และก็มีทั้ง Formula วันนะครับถ้าเป็นโปรแกรมการแข่งขันที่ใน YouTube ตรงนี้เพื่อนๆนะครับในหน้าชุมชนนะคลิกเข้าไปเนี่ยจะเจอ ทั้งสามรายการนะครับในในในคอมเมนต์ปักหมุดนั่นแหละ อันนี้ใครสะดวกก็ดูได้เลยนะครับหรือจะเป็นใน Facebook Fanpage ถือว่าจุใจเต็มอิ่มกับคอรถแข่งแต่คลิปนี้ผมคงไม่สามารถจะคุยเรื่องราวของทั้งสามรายการได้คงขอคุยแต่เฉพาะ Phillip Island ของ MotoGP กันนะครับว่าเป็นยังไงสนามนี้เป็นข้อมูลคร่าวๆเบื้องต้นจะได้ดูการแข่งขันได้เข้าใจกันมากยิ่งขึ้นในพรุ่งนี้กันเนาะ นี่คือเป็นสนามที่อยู่ในหมู่เกาะ ในปฏิทินการแข่งขันเนี่ยส่วนมากนะครับ circuit ทั่วๆไปก็จะตั้งอยู่บนพื้นที่ธรรมดาหมายถึงว่าพื้นที่ที่เป็นไม่ได้ติดทะเลไม่ได้ติดอะไร ก็จะมีอยู่แค่ที่นี่นะครับอ่าออสเตรเลียแล้วก็ ลอมบอก <coughs> อินโดนีเซียนะครับซึ่งซึ่ง แข่งขันเสร็จไปในสนามที่ผ่านมาเนี่ยนะสองสนามนะครับในปฏิทินการแข่งขันที่สนามเนี่ยตั้งอยู่ในหมู่เกาะดังนั้นเรื่องของดินฟ้าอากาศเนี่ยก็จะเดาทางกันยาก เราได้เห็นพยากรณ์ล่วงหน้านะครับว่าอาจจะไม่มีฝนแต่เอ๊ะทำไมนะครับ เหมือนทำท่าจะมีอยู่ <laughs> มันเป็นแบบนี้นะครับคือมันอิทธิพลเรื่องของลมนะฮะ พัดผ่านไปบางทีมันอาจจะ พัดเอาฝนหนีไปหรือว่าพัดเข้ามาก็ได้ ดังนั้นมาแข่งขันที่นี่นะครับจุดเด่นเอกลักษณ์เลยก็คือจะต้องลุ้นเรื่องของดินฟ้าอากาศแล้วก็เรื่องของกระแสลมฮะ คือมันลมมันจะแรงกว่าที่อินโดนีเซียอยู่นะ ที่เข้าไปดูเนี่ยประมาณสามสิบขึ้นน่ะโอ้สามสิบขึ้นนี่คือแรงฮะ ลมนี่ค่อนข้างแรงดังนั้นนักแข่งก็ต้อง จับทิศจับทางของลมให้ดีนะครับอ่าอย่างที่บอกไปนะครับว่านี่คือหมู่เกาะดังนั้นวิวทิวทัศน์ต่างๆรอบๆสนามนี่ก็จะสวยงามละ ได้เห็นวิวชายฝั่งบางจุดแล้วก็เป็นพื้นสนามหญ้าที่โอ้นะครับมองไปมันมันก็สดชื่นดี ถ้าจะให้นิยามของสนามนี้นะครับนอกจากมันจะตั้งอยู่ในหมู่เกาะแล้วนะมันจะมีทัศนียภาพนะครับรอบๆที่สวยงามถูกใจถูกใจผมด้วยในส่วนหนึ่งนะชอบมากกับสนามนี้ อ่านี่ก็แล้วก็เป็นอ่าอันนี้พูดถึงเรื่องของจุดเด่นก่อนนะครับก่อนที่จะไปดู layout เนาะนะครับเอาเรื่องราวต่างๆมาเล่าก่อน แล้วก็เรื่องของ เป็นสนามที่ใช้ความเร็วสูงฮะ นี่คือ หนึ่งใน top สามของสนามนะครับที่ใช้ความเร็วได้สูงมากอย่างถ้าเป็นอันดับหนึ่งยืนหนึ่งเลยเนี่ยก็จะเป็นมูเจโรในอิตาลีแต่ตรงนี้ก็ถือว่าไล่ๆกันมาไม่ได้ห่างกันเยอะครับ ความเร็วเฉลี่ยนั้นอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบสาม แปดสิบสี่ ถือว่าเร็ว แล้วก็เต็มไปด้วยโค้ง ความเร็วสูงที่สามารถที่จะแซงกันได้ง่ายดังนั้นนะครับ สิ่งที่เราจะไม่มีสิทธิ์ได้เห็นในสนามอื่นๆเลยนะผมว่าน่าจะเป็นที่นี่ที่เดียวเท่านั้นแหละก็คือการเปลี่ยนแปลงอันดับที่ บ่อยมาก อ่ะอย่างเราดูการแข่งขันอยู่เนี่ยเอ๊ะไปดื่มน้ำแป๊บนึงวันเดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำหน่อยเดียวกลับมาเอ้า นี่คนนี้หายไปไหนแล้ว เอ้าคนนี้โผล่มายังไงนี่คือคือจุดเด่นจริงๆนะครับมันมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมากันได้ นะ แล้วก็เป็นสนามที่จะต้องลุ้น เรื่องของอาจจะเป็นสิงสาราสัตว์ต่างๆ นะครับที่มันจะเข้ามาในสนามเนี่ย อ่าไม่ว่าจะเป็นพวก สัตว์เดินดินทั้งหลาย นะครับตัวอะไรก็ไม่รู้บ้างแหละนะมีโอกาสที่จะโผล่มาแต่ไม่มีไอ้เข้นะ <laughs> แล้วก็นกนะครับ อ่าพวกนกนางนวลพวกอะไรต่างๆเนี่ยก็จะบินมันก็เคยมีเคสนะที่บิน แล้วมาชนนักแข่งนะครับชนรถชนอะไรเนี่ย จนถึงขั้นว่านกก็พลีชีพไปเลย นะครับแต่นักแข่งก็ไม่เป็นไรแต่ก็เสียจังหวะเสียอะไรไป นี่ครับเอกลักษณ์ก็ออสเตรเลียก็เป็นเป็นเมืองแห่งสิงสาราสัตว์อยู่แล้วทุกคนทราบดีเนาะ แล้วก็มีอะไรอีกบ้างที่เป็นจุดเด่น เป็นสนามวนซ้าย อ่านะครับปกติเนี่ยการแข่งขันมันจะประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะเป็นสนามวนขวาก็คือวิ่งจากฝั่งซ้ายอ้อมไปขวาก็เรียกว่าเป็นสนาม ปกติแบบวิ่งตามเข็มนาฬิกาแต่ที่นี่ไม่ใช่ครับ ที่นี่เป็นสนาม วนซ้ายก็คือจะต้องวิ่งจากฝั่งขวาเนี่ยย้อนไปฝั่งซ้ายวิ่งทวนเข็มนาฬิกา นะฮะ เอาละนะครับนี่ก็จะเป็น เรื่องราวของความประทับใจที่เกิดขึ้นแต่ถ้าจะพูดถึงเรื่องของ ประวัติศาสตร์นะครับแบบรวบย่อรวบรัดตัดตอนมาก็คือที่นี่ก็จะเป็นสนามที่ อาจจะ มีความเป็นมาที่ยาวนาน นะฮะตั้งแต่นู่นตั้งแต่ช่วงปลายยุคสองศูนย์ จากวันนั้นถึงวันนี้มันเกือบร้อยปีมาแล้วครับ มันก็เหมือนกับที่อื่นๆล่ะจริงๆนะในในยุโรปหรือว่าในประเทศใหญ่ๆหลายๆประเทศแม้ว่าที่นี่จะไม่ได้อยู่ในยุโรปเนี่ยแต่ก็มีประวัติความเป็นมายาวนานในเรื่องของกีฬามอเตอร์สปอร์ตกล่าวคือฮอตฮิตนะครับ คนออสชาวออสซี่เนี่ยก็ชอบกีฬารถแข่งกัน ก็แข่งกันสี่ล้อในเมื่อก่อนนะแต่ใช้พื้นที่ในเกาะนั่นแหละก็เป็นถนนฮะเป็นถนนเราเรียกว่าเป็น street circuit ซึ่งในในทุกวันนี้ไม่มีแล้วนะครับสำหรับ MotoGP อาจจะมีกึ่งๆบ้างก็คือที่มันดาลิก้าที่ลอมบอกอินโดนีเซียนั่นแหละแต่ถ้าจะเอาแบบ street circuit จ๋าแท้เนี่ยอันนี้ต้องไปดูฟอร์มูล่าวัน แต่ที่นี่มันก็จะก๊อปปี้โมเดลกันคล้ายๆกันนะครับเอาถนนมามามาแข่งไง พอแข่งไปแข่งมาก็อาจจะยังไงล่ะบ้านเรือนมันขยับขยายมากขึ้นหรืออาจจะมีเคสอุบัติเหตุมีความเสี่ยงมีอะไรเนี่ยเขาก็ อาจจะต้องแบบว่ามีการหาสนาม ก็คือแข่งขันตั้งแต่ปลายยุคสองสิบนะครับเกือบเกือบร้อยปีแล้วก็ มอเตอร์ไซค์เนี่ยนะครับก็มาลงแข่งขันเนี่ยประมาณอ่า สองสาม ปีนะครับจากนั้นมาเนี่ยมอเตอร์ไซค์ก็มาลงแข่งขันตามไปด้วย หลังจากนั้นมาก็นะครับมีการปรับปรุงโดยการสร้างสนาม ให้มันเป็นสนามใหม่ที่ไม่ใช่เอาถนนเนี่ยมาแข่งแล้วในช่วงในช่วงกลางยุคห้าสิบนะครับหรือว่าแข่งมาประมาณสัก เกือบเกือบสามสิบปีเลยนะยี่สิบกว่าปีเลยแล้วก็มีการ เปลี่ยนแปลงนะครับโดยสร้างเป็นเป็น circuit แบบทั่วๆไปละไม่ใช่เอาเอาถนนเอา ทางสาธารณะเนี่ยมามาแข่งไม่เอาแล้วนะครับเมืองมันขยายมาอะไรเงี้ยอันตราย หลังจากนั้นมาก็มีรายการต่างๆนะครับรายการชื่อดังทั้งในท้องถิ่นในภูมิภาคในระดับโลกเนี่ยแวะเวียนไป แข่งขันที่นั่นกันไป นะฮะก่อนที่จะ ประสบเรียกว่าภาวะเรื่องของ สนามทรุดโทรมของอะไรต่างๆก็โดยทิ้งร้างเอาไว้เนี่ยเนิ่นนานนะครับตั้งแต่ช่วง ช่วงปลายยุคหกสิบมาจนถึงยุคเจ็ดสิบเนี่ย ตรงนี้ก็ถือว่ามัน ยังไงล่ะเหมือนมันหายไปนะครับ การที่นายทุนเขาไม่ได้ไปต่ออะไรต่างๆมันก็มีการเปลี่ยนเจ้าเปลี่ยนมืออะไรกันเนี่ย พอสมควรจากนั้นมันก็กลับมาฮอตฮิตอีกครั้งหนึ่งในช่วงที่มีนักแข่ง ที่ประสบความสำเร็จสูงสุดในตอนนั้นอย่างเวการ์เนอร์ คุ้นชื่อไหมฮะ ถ้าการ์เนอร์เนี่ยคุ้นใช่ไหมฮะก็คือเรมี่การ์เนอร์ทุกคนรู้จักนะรู้จักอดีตนักแข่ง MotoGP อดีตแชมป์โลก โมโต ทู และตอนนี้เขาลงแข่งขันในรายการซูเปอร์ไบค์ให้กับทีมยามาฮ่านะครับ ที วาย ที อยู่เนี่ย นี่แหละครับนี่คือคุณพ่อของเขา นี่คือระดับนักแข่งแถวหน้าและก็เคยเป็นแชมป์โลกรุ่น ห้าร้อย ซีซี ก็คือรุ่น Premier Class หรือว่าใหญ่สุดในตอนนั้น การมีชื่อเสียงของเวการ์เนอร์เนี่ยมันทำให้ความคึกคักเนี่ยกลับมาอีกครั้งหนึ่งถึงขั้นว่าเจ้าของใหม่ก็มีการ บูรณะในมีการเปลี่ยน layout สนามมีการทุ่มงบประมาณลงไปนะครับเพื่อที่จะแบบว่าทำให้มัน กลับมา มีชื่อเสียงได้อีกครั้งหนึ่งและก็เป็นไปได้ด้วยดีนะครับตรงนั้นก็ทศวรรษ ช่วง ปี แปดสิบ ถึง เก้าสิบ เนี่ยอันนี้ก็จะเรมี่การ์เนอร์ก็จะไม่ใช่ดิเวการ์เนอร์คุณพ่อนะครับเขาก็จะแบบว่ามีชื่อเสียงขึ้นมาแล้วก็จะอยู่ในระหว่างที่เขาลุ้นแชมป์โลกได้ไง นะฮะหลังจากนั้นมานะครับก็ มีแข่งซูเปอร์ไบค์ด้วยนะนะครับมีแข่งซูเปอร์ไบค์ในในช่วง ยุค เก้าสิบ นะครับประมาณสองปี สองสาม ปีนะครับที่ซูเปอร์ไบค์จัดแข่งขันแล้วก็บรรจุที่นี่ลงไปด้วยเลยนะ หลังจากนั้นมันก็มี ปัญหานะครับมันก็มีปัญหาในเรื่องของ กฎหมาย ในในในตอนนั้นนะนะกฎหมายนะครับเรื่องของข้อห้ามโฆษณา พวกสินค้าที่มันเป็นพวกเครื่องดื่ม แอลกอฮอล์เนี่ยพวกเหล้าพวกเบียร์พวกบุหรี่สมัยก่อนทุกคนจะได้เห็นนะถ้าใครยังจำได้นะฮะว่าบางทีเนี่ยโชว์ โลโก้เนี่ยมาหลาเลยอ่ามาโบโลหรืออะไรก็ว่ากันไปนะเมื่อก่อนเนี่ย มันมันทำได้นะฮะแต่แต่ ทุกวันนี้มันก็ไม่แล้วนะครับแต่ในในในช่วงนั้นแหละเขาเขามีการเรียกว่าห้ามตรงนี้เลยทำให้หายไป นะครับหายไปอยู่แล้วก็กลับมาหายไปโอ้หลายปีเหมือนกันนะครับแล้วก็กลับมาในปีเก้าเจ็ด นะฮะ แล้วก็ตอนนั้นยังเป็นยังเป็นห้าร้อยซีซีอยู่นะแล้วก็อยู่ยาวเลย จนถึง ทุกวันนี้แหละ ที่ผ่านมาอาจจะมีการปรับปรุงนะครับเรื่องของ layout อ่าไม่ใช่ layout เนี่ยอาจจะไม่ได้ว่าปรับเยอะเท่าไหร่แต่หมายถึงว่าพวก พื้นพวกอะไรต่างๆอย่างเงี้ย นะครับตรงนั้นกันไปแล้วก็จนมาถึงทุกวันนี้นะครับก็เป็นสนามที่ผมบอกให้ฟังนะฮะจุดเด่นอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นกันไปเอาล่ะนะครับประวัติเรียบร้อยแล้วทีนี้เดี๋ยวเราจะไปส่องดู layout พร้อมๆกันนะครับว่าทำไมมันถึง ออกมาเป็นแบบที่ผมเล่านะฮะ มันจะมีเหตุผลอะไรมาสนับสนุนพร้อมทั้งสถิติตัวเลขอะไรต่างๆทุกคนอ่ะไปฟังพร้อมกันเลยนะครับ อ่ะทุกคนครับก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเรามาดูที่ในส่วนของทาง ข้อมูลสนามเบื้องต้นนะฮะที่เป็น layout คร่าวๆก็คือสนามนี้มีความยาว สี่จุดสี่ห้า กิโลเมตรครับ ยาวไหม ก็ถือว่ากำลังดีนะ อยู่ในระหว่าง สี่กิโลครึ่งเนี่ยกำลังดีครับ มี ความกว้างเนี่ยนะครับสิบสามเมตรระยะจากซ้ายไปขวาขวามาซ้ายสิบสามเมตรถือว่าแคบไหมไม่แคบครับไม่แคบคือแคบกว่านี้มี ตามจริงเนี่ยสนามที่สิบสองเมตรเนี่ย เหมือนจะเยอะเลยนะครับเหมือนจะเป็น standard เลยแต่อันนี้มันเลยสิบสองมาก็ถือว่าโอเคค่อนข้างค่อนข้างกว้างนิดนึง แต่กว้างกว่านี้ก็มีนะสิบห้า สิบหกนี่ก็มีมีทางตรงที่ยาวถึงเก้าร้อยเมตรครับถือว่ายาวไหมถือว่ายาวฮะถือว่ายาว แล้วก็เป็นสนามวนซ้ายนะครับแน่นอนว่าโค้งซ้ายจะต้องเยอะกว่าโค้งขวา โค้งน้อยนะครับน้อยไหมสิบ สิบสองโค้งถือว่าน้อยครับ ก็คือโค้งซ้ายเนี่ยเจ็ดแล้วก็โค้งขวาเนี่ยห้ามีเนินห้ามีเนิน ลักษณะของมีเนินปีนเนินขึ้นไปแล้วก็เจอโค้งแล้วก็ลงเนินมาเจอโค้งแต่เนินก็อาจจะไม่ได้ ไม่ได้โหดร้ายเท่ากับทางโปรตุเกส หรือว่าอเมริกาหรือว่าออสเตรเลียอ่าหรือว่าออสเตรียนะครับเรดบูลลิงอาจจะไม่ได้โหดขนาดนั้นแต่มีฮะมี สังเกตเห็นได้นะครับไม่ได้ว่าจะมา slope แค่ในโค้ง นะฮะ ทีนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูที่ตัวเลขนะครับสถิติที่ออกมาเป็นยังไงกันบ้างนะฮะกับที่นี่ อ้างอิงจากสถิติสนามปีที่แล้วนั่นแหละนะครับคนที่เป็นเจ้าของสถิติสนามวันนี้อ่าสัปดาห์นี้เขาไม่ได้มาแข่งก็คือ ทั้งฮอเฮมาตินและทั้งมาร์คด้วยนะครับอ่าบอกไว้ก่อนเผื่อใครลืมนะครับนักแข่งที่จะไม่ได้ลงแข่งขันเนี่ยมีฮอเฮมาติน รู้สึกจะไม่มีใครลงแทนนะครับมาร์คมาเคสด้วยนะครับอันนี้ไมเคิลพิโร test rider ของดูคาติลงแทนแล้วก็มาร์ควินยาเลสก็ไม่ได้ลงครับคนที่ลงแทนก็คือโปเอสปากาโรเนาะ เอาล่ะนะครับเจ้าของสถิติเป็นของฮอเฮมาตินนะครับ หนึ่งสองเจ็ดจุดสองเก้าหก นะครับเป็น best pole นะฮะทำไว้แล้วก็คว้า pole ได้นั่นเองนะสถิตินี้ ส่วน best race lap นั้นเป็นของมาร์คมาเคสนะครับ หนึ่งสองเจ็ดจุดเจ็ดหกห้า โอ้นะครับคือถือว่าไม่ธรรมดานะ best race lap เนี่ยเพราะว่าปกติ เวลาเอาสถิติสนามมาเทียบนะครับเวลา pole กับเวลาการแข่งขันหรือว่า race lap เนี่ยมันจะห่างกันอยู่เป็นวินะ แต่ที่นี่มันไม่ถึงฮะ มันห่างกันโอ้โหตีไว้แค่ประมาณสัก เกือบเกือบครึ่งวิอ่ะ ก็ถือว่าใกล้เคียงกันมากเนี่ยนี่เป็นเป็นหนึ่งในจุดเด่นอยู่เหมือนกัน แล้วก็ pole เป็นของมาตินครับส่วนผู้ชนะ sprint race ก็คือฮอยมาตินแต่ผู้ชนะการแข่งขันในวันอาทิตย์ race เต็มๆนี่ก็คือมาร์คมาเคส หลายๆคนอาจจะยังคง เรียกว่าติดตานะครับกับการที่ไปเหยียบเกียร์ off ใช่ไหมฮะแล้วก็ รถเนี่ยขายไก่ย่างนะครับควันขโมงตั้งแต่แรกเลยแต่สุดท้ายก็สามารถที่จะไล่เก็บนักแข่งแต่ละคนแต่ละคนแล้วก็มาคว้าชัยชนะได้อย่างยิ่งใหญ่นะครับมาร์คในปีที่แล้วนะ อ่าแล้วก็มาพูดถึงเรื่องของทางตรงนะฮะที่มีความยาวเก้าร้อยเมตรเนี่ย ทางตรงตรงนี้เนี่ยถือว่า บางคนอาจจะรู้สึกแปลกใจนะครับพี่ปุ้ยครับทางตรงมันก็ เก้าร้อยเมตรมันไม่ถือว่ายาวที่สุดนะใช่ครับคือถ้ายาวจริงๆเนี่ยหนึ่งกิโลหรือหนึ่งกิโลขึ้นไปเนี่ยมีหลายสนามฮะ แต่ที่นี่นะครับตั้งแต่โค้งที่สิบสองมายังโค้งที่หนึ่งเนี่ย มันเก้าร้อยเมตรเนี่ย ทำไมอัด top speed ได้สูงจัง ก็คือสามร้อยห้าสิบ แต่ถ้าเป็น คนที่รถแรงจริงๆเนี่ยนะได้ถึงสามร้อยห้าสิบสี่ ห้าสิบห้าได้เลยนะฮะ มันก็มีเหตุมีผลอยู่นะเพราะว่าอย่างสนามช้างเนี่ยทางตรงก็เป็นกิโลทำไมได้แค่สามร้อยสามสิบกว่าเองเนี่ย คือมันจะต้องเบรกหนักในโค้งสุดทางตรงไงที่ช้างนะครับ โค้งที่สามเนี่ยโค้งขวานี่มาเนี่ยเบรกต้องใช้ระยะทางในการแตะเบรกล่วงหน้าไว้เนี่ยสองร้อยกว่าเมตรอะ ระยะทางมันก็หายไปแล้วใช่ไหมครับมันก็เลยทำให้ตัวเลขมันขึ้นไปได้แค่นั้น ในขณะที่ Phillip Island ที่นี่เนี่ยนะครับมันออกจากโค้งสุดท้ายโค้งที่สิบสองมาเนี่ยก็ซัดมาร่วมๆสองร้อยอ่ะแล้วก็มาเจอโค้งที่หนึ่งก็อาจจะไม่ได้ว่าเบรกหนักหนาสาหัสขนาดนั้นมันก็เลยทำให้ระยะทาง เก้าร้อยเมตรเนี่ยซัดไปได้ถึงสามร้อยห้าสิบกว่านะฮะทุกคน พยากรณ์อากาศตามที่บอกไปนะครับว่าอาจจะไม่มีฝนก็จริงนะฮะแต่ก็หมู่เกาะก็ต้องเผื่อใจไว้นิดนึง อุณหภูมิก็ถือว่าต่ำนะครับสำหรับที่นี่นะฮะไม่ว่าจะแข่งตรงไหนก็ตามเนี่ยอย่างปีที่แล้วเนี่ยก็ประมาณสิบห้าองศานะฮะปีนี้เฉลี่ยก็ประมาณ สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม มันจะแกว่งอยู่ประมาณนี้ครับ แล้วก็ลมเนี่ยค่อนข้างแรงฮะประมาณสามสิบนิดหน่อยด้วยซ้ำมาสามสิบขึ้นเลย กระแสลมนะครับถือว่าแรงมากก็คงจะเป็นอุปสรรคนะแข่งก็คงจะต้องเรียนรู้และก็ปรับตัวเรื่องตรงนี้กันให้ดีๆด้วยนะครับ เอาล่ะนะฮะทีนี้มาดูเรื่องของ อ่า layout ไปพร้อมๆกันนะครับผมจะพูดถึง layout ของสนามแล้วก็ จะ <coughs> พูดถึงในส่วนของความเร็วนะครับในแต่ละช่วงนะครับที่ใช้กันไปเนี่ยมันเป็นยังไงกันบ้างในตรงนี้นะเพื่อนๆ อยากให้ดูรูปภาพนะแต่ถ้าใครไม่มีเวลาดูหน้าจอก็ไม่เป็นไรคือจะพยายามอธิบายแบบบ้านๆให้ได้มากที่สุดแล้วกันนะครับเพื่อที่จะได้ให้เข้าใจได้ง่ายขึ้นเนาะ ในสนามตรงนี้เป็นสนามวนซ้ายนะครับอ่าต้องบอกทุกคนไว้ก่อนละเดี๋ยวจะหลงจะลืมกันไป เป็นสนามวนซ้ายสุดทางตรงออกมาตรงนี้นะครับเข้าสู่ อ่าตรงนี้ โค้งสุดท้ายนะครับเป็นโค้งซ้ายยาวๆโค้งที่สิบสองเนี่ยอัดทางตรงตรงนี้มาได้เนี่ยนะฮะ ประมาณ สามร้อยห้าสิบ คนที่กด top speed อ่าผมผมบอกไปหรือยังเมื่อเมื่อสักครู่เนี่ยดูคติของเอเนียเนี่ยสามร้อยห้าสิบห้านะครับ แล้วก็ช้าสุดเนี่ยเป็นของ Honda ของนากากามิประมาณสามร้อยเกือบเกือบสามร้อยสี่สิบถือว่าห่างกันเยอะเนี่ยนะครับมันจะแกว่งอยู่ประมาณนี้นะ top speed ประมาณสามร้อยห้าสิบบวกลบนะครับบวกลบประมาณสี่ประมาณห้านะฮะ ตรงทางตรงตรงนี้นะครับออกจากโค้งที่สองที่เป็นโค้งซ้ายมาเนี่ยซัดมานะฮะแม้ว่ามันจะไม่เป็น ระนาบแบบเรียบเท่ากันนะครับแต่มันก็สามารถที่จะอัดได้ประมาณสามร้อยห้าสิบ สามร้อยห้าสิบห้านี่ได้สบาย จากนั้นนะครับก็จะเข้าสู่โค้งแรกซึ่งเป็น โค้งขวายาวๆตรงนี้เห็นไหมครับว่าขนาดว่าโค้งแรกยังเบรกเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบอ่ะ เนี่ยเป็นเป็นสนามที่เต็มไปด้วยโค้งความเร็วสูงเยอะมาก นี่คือเหตุผลทำไมมันถึงดีดไปได้ถึงสามร้อยห้าสิบก็เพราะว่าโค้งที่หนึ่งโค้งขวาเนี่ยนะฮะ ความเร็วในโค้งประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบสบายหลังจากนั้นนะครับก็จะเป็นเหมือนลักษณะเหมือน chicane แหละจะจะบอกแบบนั้นก็ได้แต่เป็นเป็น chicane ที่ยาวนะครับที่มันต่อเนื่องกันยาวพอเข้าขวาโค้งหนึ่งแล้วก็ต้องเข้าซ้ายโค้งที่สองซึ่งเป็นลักษณะของ โค้งก้นหอยแบบหรือจะเรียกว่าเป็นโค้ง U-turn hairpin แบบยาวๆก็ได้นะครับโค้งที่สองเนี่ยนะ ซึ่งก็สามารถที่จะซัดได้ถึงประมาณ ร้อยสิบห้าถึงร้อยยี่สิบเลยนะครับในตรงนี้ นะฮะ หลังจากนั้นนะครับมันก็จะมีทางตรงนะครับระหว่างโค้งสองไปสามเนี่ย ก็จะเป็นทางตรงสั้นๆนะอันนี้ใช้ความเร็วหมดเลยฮะตรงเนี้ย สามารถซัดไปได้ถึงประมาณสองร้อยหกสิบเลยนะครับ จากโค้งซ้ายโค้งสองแล้วก็ไป ซ้ายยาวๆที่โค้งที่สามโค้งที่สามเนี่ยเป็นซ้ายยาวๆก็ต้องเบรกลงมานิดนึงนะครับเหลือประมาณสองร้อยยี่สิบแล้วก็จะมาสู่จุดที่จะต้อง เป็นโค้งความเร็วต่ำที่สุดในสนามนี้นะครับในโค้งที่สี่ ซึ่งก็จะต้องเบรกให้เหลือประมาณหกสิบห้า หกสิบหกตรงนี้ก็เป็นโค้งขวา หลังจากนั้นก็เร่งอัดเข้าไปนะครับสู่โค้งที่ ห้านะครับอันนี้เป็นเป็นถือว่าเป็นโค้งความเร็วสูงนะครับก็คือส่งจากโค้งที่สี่มาเลย นะฮะส่งมาโค้งที่ห้าเป็นโค้งยาวในซัดไปหนึ่งร้อยแปดสิบแล้วก็เข้าสู่โค้งลักษณะ ยูเทิร์นอีกแล้วคล้ายๆโค้งที่สองครับจุดนี้จะเป็นโค้งซ้าย ยูเทิร์นโค้งที่หกเนี่ยนะ ตรงนี้สามารถที่จะเริ่มต้นนะครับ ประมาณเก้าสิบกว่า แล้วก็เร่งความเร็วพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ความเร็วสูงเลยนะครับโค้งที่ หก เจ็ด แปด เก้าเนี่ยนะครับก็คือไหลมาเลยนะฮะ ตั้งแต่อัดไปตั้งแต่ออกจากโค้งหกมาในซัดไปร้อย เจ็ดสิบ ไปจนถึงสองร้อยต้นๆสองร้อยยี่สิบได้เลยนะครับก่อนที่จะมาเจอโค้งซ้ายยาวๆนะครับตรงนี้ลักษณะ อาจจะไม่เชิงว่าเป็น hairpin เป็นเป็นโค้งซ้ายยาวๆแล้วกันนะฮะตรงนี้ก็ สามารถซัดได้ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกว่านะครับ ก่อนที่จะต้องนะครับ มาเจอกับโค้งที่จะต้องเบรกหนักในโค้งนี้ก็คือจะต้องเบรกให้เหลือประมาณ เจ็ดสิบนิดๆแต่ก็ยังคงน้อยกว่าโค้งที่สี่อยู่นะฮะให้ทุกคนจำว่าโค้งที่สี่กับโค้งที่สิบเนี่ย จะเป็นโค้งที่ใช้ความเร็วต่ำที่สุดก็คือประมาณสักหกสิบกลางๆถึงเจ็ดสิบหน่อยๆนะ จากนั้นนะครับพอสู่โค้งที่สิบแล้วนะครับก็จะต้องเร่งสปีดความเร็วไปเจอโค้งที่สิบเอ็ดกับสิบสองซึ่งเป็น โค้งซ้ายนะครับยาวๆตรงนี้ ก็ซัดนะครับก็คือเริ่มต้นออกจากโค้งที่สิบเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ยได้สบายหลังจากนั้นสิบเอ็ด สิบสองต่อเนื่องเนี่ย จนมาใส่ได้ถึงสองร้อย สองร้อยนิดๆเลยนะครับออกจากโค้งสุดท้ายโค้งที่สิบสองเนี่ยมันเริ่มต้นมาสองร้อยกว่าๆมันเลยไม่แปลกใจนะครับที่มันจะอาจได้สามร้อยห้าสิบกว่าได้ มันเป็นเช่นนี้นี่เองนะฮะทุกคนเห็นแล้วตรงนี้ชัดเจนเลยใช่ไหมครับว่าโอ้โห เร็วมากนะครับในโค้งเนี่ยดังนั้นมีโอกาสนะครับที่นักแข่งสักคนหนึ่งจะหลุด หรือจะบานตรงนิดเดียวเนี่ยก็คุณก็พร้อมจะถูกแซงได้เลย อ่านะครับพร้อมพร้อมจะถูกเสียบได้เลย หรือแม้กระทั่งว่าคุณโดนแซงเข้าไปปุ๊บนะครับคุณอาจจะช้อนคืนได้ทันที เพราะว่ามันเป็น โค้งแบบว่าอย่างชิเคนยาวๆอย่างหก เจ็ด แปด เก้าตรงนี้เนี่ย นะฮะ แล้วก็ทางตรงเนี่ยถามว่าสามารถที่จะใช้ slipstream ได้ไหมอันนี้ได้นะครับแต่ มันก็ต้องดูถ้าจริงๆเรื่องของกระแสลมเรื่องของอะไรต่างๆบางคนที่โชคร้ายนะครับไปเจอลมในจังหวะที่มันอาจจะอยู่ในทิศทางที่มันพัดมาอีกรูปแบบนึงอย่างเงี้ยอาจจะทำให้การควบคุมรถเนี่ย มันยากขึ้น นะครับรถใครที่ระบบช่วยเหลือนะครับอะไรต่างๆเนี่ยมันจะดีแค่ไหนมันจะทรงตัวได้ดีแค่ไหนเราอาจจะมองเรื่องของการยึดเกาะเนี่ยเฮ้ยมันอยู่ในโค้งเหรอ ทุกทีมันจะต้องอยู่ในโค้งจะไม่ความสำคัญของการยึดเกาะอะไรต่างๆเนี่ยแต่ที่นี่นะครับ ไม่จำเป็นต้องอยู่ในโค้งเสมอไปฮะ เป็นทางตรงไม่ว่าจะเป็นทางตรงยาวๆหรือทางตรงตรงนี้จะมันจะมีทางตรงอยู่สองช่วงนะครับที่เราเร็วก็คือ โค้งทางตรงหลักละสิบสองมาหนึ่งเนี่ยเก้าร้อยเมตรนะครับแล้วก็จากโค้งที่สองไปสามเนี่ยนี่ซัดมาประมาณสองร้อยหกกว่าๆได้เนี่ย อันนี้แหละครับมันจะมาวัดนะฮะว่ารถใครเนี่ยจะมีระดับการยึดเกาะการทรงตัวที่นิ่งใน จังหวะที่ลมกระแสลมเนี่ยอาจจะเป็นอุปสรรคได้ อืมน่าสนใจนะครับทุกคนว่าจะยังไงกันบ้างเนาะเอาล่ะนะครับพูดถึงประเด็นสุดท้ายกันหน่อยนะครับลืมไปเลยตามจริงควรจะพูดตั้งแต่ช่วง สถิติสนามแล้วล่ะถ้าถามว่าใครยิ่งใหญ่ที่สุดในที่นี่ก็คงจะเป็นเด็กถิ่นนะครับ เคซี่สโตเนอร์ นักแข่งหมายเลขยี่สิบเจ็ด อ่าหลายคนก็รู้จักเขาดีใช่ไหมครับสโตเนอร์ก็เป็นนักแข่งชาวออสเตรเลียนะครับนักแข่งชาวออสซี่ แล้วก็ มาร่วมงานด้วยนะฮะมาร่วมงานด้วยในในวันนี้ก็มีการทำกิจกรรมร่วมกับนักแข่งแล้วก็เหล่า biker ที่ออสเตรเลียในการที่จะขับรถ อ่าขับมอเตอร์ไซค์ขับบิ๊กไบค์ขับอะไรต่างๆนี่นะครับเข้าไปยังสนามก็นำทีมโดยทั้งแจ็คมิลเลอร์นะครับนักแข่งของพราแม็กหมายเลขสี่สิบสามก็เป็นเด็กถิ่นอีกคนหนึ่งแล้วก็มีสโตนเนอร์แล้วก็เหล่านักแข่ง MotoGP นะครับหลายๆคนที่เข้าไปร่วมงานรวมทั้ง biker นี่น่าจะเป็นร้อยขึ้นนะคิดว่านะครับเยอะเลยเป็นไปนะอีกคนนึงนะครับที่เป็นเจ้าสนามในที่นี่ก็คือวาเลนติโน รอสซี่ครับพ่อหมอก็ ชนะเอาไว้หกครั้งเหมือนกันก็เป็นเป็นสถิติที่เทียบเท่านะครับสโตเนอร์นะครับทั้งรอสซี่ทั้งสโตเนอร์ก็ถือว่าเป็นราชาของที่นี่ครับกับหก อ่าหก หกครั้งนะครับน่าเสียดายนะครับมาร์คมาร์เกสนั้นชนะเอาไว้ถึงสี่ครั้งแล้วเขาก็เป็นแชมป์เก่าด้วยแต่เขาก็ไม่ได้มาตามที่เราได้เห็นรายงานกันไปนะครับว่าคงจะต้องพักฟื้นเนี่ยร่วมๆสิบหกสัปดาห์หรือ ประมาณเกือบเกือบสี่เดือนโอ้โหนะครับอันนี้เป็นเป็นคำประเมินจากทาง ทีมหมอทีมแพทย์ที่ทำการรักษาเขานะครับย้ำนะฮะสุดสัปดาห์นี้มีทั้ง ซูเปอร์ไบค์นะครับซูเปอร์ไบค์เนี่ยจะเป็นการชิงดำชิงแชมป์โลกเลยนะที่เฮเรสในสเปน อันนี้จะมาในช่วงเวลาประมาณสักเย็นๆค่ำๆ อ่านะครับเย็นๆค่ำๆ แล้วหลังจากนั้นรอบดึกก็จะเป็น เอ่อจะเป็นฟอร์มูล่าวันนะฮะที่อเมริกานะครับออสตินอเมริกา สักห้าทุ่มเที่ยงคืนเป็นต้นไปไปไม่อยากพลาดก็เอาละนะครับไหวกันไหม <laughs> ผมคงจะไม่พลาดเช่นเช่นเคยนะครับผมจะต้องดูทุกรายการเพื่อจะได้มาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกันโอเคนะครับนี่คือ guideline เบื้องต้นสำหรับ สนามแห่งนี้นะครับ Phillip Island ที่ออสเตรเลียนะครับยังไงก็ติดตามผมทาง Facebook เพิ่มเติมนะใครที่ฟังกันทุกวันและยังไม่ได้ไปรู้จักกันในทาง Facebook ว่าตรงนั้นมันจะเร็วกว่าในเรื่องของการรายงานข้อมูลอะไรต่างๆกันนะครับเดี๋ยวก็เจอกันวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ